สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้น้องๆอยู่กับพี่ฟ้าและพี่ปั๊มในรายการ Kiddy คิดดีค่ะ รายการที่จะชวนน้องๆมาแก้ไขแล้วก็ขบคิดปัญหาจากสถานการณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวค่ะ
ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยอุ้ยพี่ฟ้าครับ โอ้ยจามขนาดนี้ถอยออกไปเลยครับสามเก้า
โอ้โหพี่ปั๊มนี่จะมาทำท่ารังเกียจอะไรพี่ฟ้าตอนนี้คะเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวก่อนครับ มือพี่ปั๊มไปแตะตัวพี่ฟ้า นี่ตัวพี่ฟ้าร้อนด้วย นี่ไม่สบายหรือเปล่าครับ
เปล่านะคะพี่ปั๊มพี่ฟ้าสบายดีนะคะ
อือหือ
แต่ว่าพี่ปั๊มเถอะเอามือมาแตะตัวพี่ฟ้างี้ล้างมือหรือยังอ่ะเดี๋ยวเชื้อโรควิ่งพล่านเข้าทุกอณูรูขุมขนของพี่ฟ้านี่จะทำยังไงเนี่ย
โอ้โห อันนี้ก็โอเวอร์ไปครับพี่ฟ้า
แต่น้องๆคิดดูสิคะว่าตอนนี้มีโรคแปลกๆโรคประหลาดๆเกิดขึ้นในบ้านเราตั้งหลายโรคเลยนะคะ
อืม
แล้วแต่ละโรคเนี่ยก็รุนแรงถึงขั้นตายได้เลยนะพี่ปั๊มเพราะฉะนั้นพี่ฟ้าก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนนะสิคะ
ใช่ครับ <gasps> เออ ดีแล้วครับ ในเมื่อเห็นพี่ฟ้าระวังตัวแบบนี้นะครับ พี่ปามก็อยากให้น้องๆระวังตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็อันตรายมากเลย และยิ่งเด็กๆอย่างเราด้วย
ค่ะ
โรคเหล่านี้นะครับ ก็มักจะไปสู่เด็กๆติดต่อไปอาจจะถึงตายได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะชวนน้องๆมาพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ และอาสาสมัครที่เข้ามาพูดคุยในรายการวันนี้จะเป็นใครบ้างไปทำความรู้จักกับพวกเขากันค่ะ
ไปเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อแมนครับ อายุ สิบสอง ปี เลือดกรุ๊ปเอ สุสุขภาพร่างกายดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาร่าค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เลือดกรุ๊ปบีค่ะ ร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบนซ์ครับ อายุ สิบ ปี เลือดกรุ๊ปเอ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจลค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี กรุ๊ปเลือด โอ ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบนซ์ครับ อายุ สิบเอ็ด ปี เลือดกรุ๊ปบี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี เลือดกรุ๊ปบี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการเลยนะคะ วันนี้รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าพี่ฟ้ากับพี่ปั๊มจะชวนมาพูดคุยเรื่องอะไร
รู้
เรื่องอะไร
แม่
ไข้หวัด
อ่าเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของพวกเราเองนะคะ
เรื่องไข้หวัด ใช่
ไหนๆวันนี้จะมาพูดคุยกันแล้ว แต่ละคนเนี่ยเป็นโรคประจำตัวอะไรกันบ้างหรือเปล่าคะ
เออ
ไม่เป็น
มีไหมเจล
ไม่เป็นน้องเจลไม่เป็น อืม
นาร่า
โรคอะไรคะ
ภูมิแพ้
เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้ ป่วยเป็นภูมิแพ้
น้องเบนครับ
ไม่รู้ปากแพ้อะไรครับ
น้องป๊อป
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เบน
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
แมน
ไม่เป็นครับ
คราวนี้เราไม่มีโรคประจำตัวแต่เราเคยป่วยเป็นอะไรบ้างไหม
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ครับ
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่แล้วตอนที่เราเป็นไข้หวัดใหญ่เรามีวิธีการดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้าง
กินยาทุกวัน
กินยาทุกวัน
อืมค่ะ
เคยเป็นไข้ครับ
เป็นไข้แล้วเราทำไง
เคยเป็นไข้
กินยาแล้วก็นอนพักครับ
กินยาแล้วนอนพักน้องเบนซ์ล่ะครับ
อืมอ่า
ไข้หวัดเหมือนกันครับ
เป็นไข้หวัดเหมือนกัน
ไข้หวัดเหมือนกันอ่ะนาร่า
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่
ก็ก็
เป็นกี่วันคะ
ก็หลายวันเหมือนกัน
อ่ะน้องเจลค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ไข้หวัดใหญ
ไข้หวัดใหญ่นี่แสดงว่าทุกคนเคยเป็นไข้หวัดกันมาหมดแล้ว
่ ใช่
ใช่ไหมแล้วก็วิธีป้องกันเนี่ยก็จริงๆก็นอนหลับพักผ่อนนะครับแล้วก็กินยาเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวในละครของเราเหมือนกันครับมีเพื่อนคนหนึ่งเขาสุขภาพแข็งแรงดีนี่แหละแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งสิครับดูเหมือนท่าทางกำลังจะป่วยคราวนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวไงทุกคนพอจะช่วยเพื่อนในละครได้ไหมครับ
ออกกำลังกาย ค่ะ อืม
ช่วยได้
ได้
อ่
ครับ
ค่ะ
าดีมาก
แล้วตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วพี่ฟ้าว่าเรามานั่งดูละครสนุกสนุกทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาละค่ะพี่ปามและนอกจากที่วันนี้นะคะ เราจะได้ดูละครสนุกสนุกกันแล้วเนี่ย
ใช่
ยังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่จะมาพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆด้วย ท่านคนนี้นะคะ คอยทำงานเกี่ยวกับเด็ก ๆ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของเด็ก ๆ มาโดยตลอดเลย พี่ฟ้าขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคุณหมอชาญชัยไตรวารีกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
โอ้โห วันนี้อุ่นใจมากมีคุณหมอมาดูอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เชื่อว่าทุกคนคงจะพร้อมแล้วสำหรับละครในวันนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปบุกโรงละคร
ค่ะ ใช่
Kiddy กันเลย
เฮ้ย กินขนมดีกว่า พักแล้วพักแล้วโห ขนมน่ากินจังเลยอ่ะ เฮ้ย แต่เรายังไม่ได้ล้างมือเลยนี่นะ ล้างมือก่อนดีกว่า อันนี้ไปวันนี้กันนะเดี๋ยวมา ช้างช้างช้างนั่งเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างตัวโตมีจมูกยาวๆเรียกว่างวง ล้างเสร็จแล้วก็กินได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว
เสียงมาจากไหน
เดี๋ยวขอกินด้วยเด้
ล้างมือหรือยังออม
โอ้ยล้างแล้ว
ล้างเมื่อไหร่
ล้างเมื่อเช้าไง
อ่าเอาไปเลยเฮ้ยอ้าวได้ที่ไหนล่ะล้างเมื่อเช้าหรือว่าจะล้างตอนไหนๆก็ไม่ได้นะก่อนที่เราจะกินข้าวกินหนมกินนมกินอะไรทั้งอย่างเนี่ยนะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเข้าใจไหม
อืม โอ้ยขี้เกียจอ่ะเนี่ยนะ
โอ้ย
แค่หยิบกินแค่เนี่ยก็อร่อยแล้ว อืม
อื
อร่อย
อ
อืมอร่อยซื้อมาจากไหนเนี่ยจะซื้อบ้างอืออร่อย
อ๋อไม่กลัวมันแค่บัตรสองพันเก้าเหรอ
กลัวทำไมอ่ะไม่เห็นจะกลัวเลยนะ อีกไม่กี่เดือนสองพันเก้าก็จะหายไปจากโลกนี้แล้ว
อ๋อ ออมรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ปีหน้าเนี่ยนะเป็นสองพันสิบแล้วเนี่ยสองพันเก้าจะอยู่ทำไมจริงป่ะจริงป่ะ
คิดได้แย่มากเลยนะโอม
อ้าวโอ้ยช่างมันเถอะ
เออโอมโอมวันนี้ครูปามเขาให้ผ้าปิดปากมาใช่ไหม
อืมอืมทำไมเหรอ
แล้วโอมได้เอามาปะ
ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรหรอกใช้มือปิดปากเอาก็ได้
ครูปั๊มบอกว่าถ้าใครไม่ได้มาจะโดนลงโทษด้วยนะ
ฮะ โดนลงโทษเหรอ
ใช่
อุ้ย อุ้ยทำไงดีอะ ฉันคิดแผนแล้วว่าจะทำยังไง
ฮ่าแน่ สมัยนี้มันต้องใส่ผ้าปิดปากแต่มันต้องวาดลายกันหน่อยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าปากข้างในเราเป็นยังไง <laughs> มีไฝและมีหนวด หืมดีมากเลย thank you ที่เธอใส่ผ้าปิดปากแบบนี้นะโอ้ปรบมือให้ thank you หน่อยมันต้องอย่างนี้ครับสมัยนี้เฮ้ยแล้วโอมไปไหนเนี่ย thank you
มาแล้วครับ
โอ้โหถอยโอ้
โอ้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 
moonwalk มาเลย
ว้าว
อ่าดีมากโอม เฮ้ย โอม ไหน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 เธอหันหน้ามาหาคุณหน่อยสิ โอ้โห โอม นี่ผ้าปิดปากเธอทำไมดูแปลกๆแล้วเนี่ย
โอ้โอมเพิ่งซื้อมาครับ
นี่เขาเรียกว่าลายอะไรเนี่ยหืม
ลายเนื้อคนเลยครับ
หืม อืมลายเนื้อคน
ลายเนื้อมันสามารถติดกับเนื้อคนได้เลย
โอ้โห ทันสมัยถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวครูขอเช็คดูเนื้อผ้าหน่อยนะ
ครับ
ไหนไหนไหน
นะอ่าไหนดูเนื้อผ้าสิ
อ่าครับ
อืม
โอ้
อืมอย่างนั้นแหละ
เหนียวติดมือ ดูสมจริงมากโอม <laughs> เออนี่ thank you เธออยากลองจับเนื้อผ้าหน่อยไหม
อยากอยากอยากมากเลยค่ะ
อ่ะ จับเลยเธอลองนุ่มๆนุ่มๆ
ไหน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 
พอแล้วครับพอแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยหน้ายืดหมดแล้วเนี่ยครูปั๊ม
เป็นอะไร อ้าวก็ครูดึงผ้า
เจ็บนะเนี่ย
อืมดึงผ้านะเนี่ย
อ่าก็จะไม่เจ็บได้ไงล่ะก็เธอเนี่ยเล่นเป็นผ้าลายเนื้อคนขนาดนี้นี่มันเนื้อจริงๆนี่โอม
โอ้
แหมโอมครูเนี่ยนะต้องการให้เธอเอาผ้าเนี่ยนะมาปิดปากไม่ใช่ให้เธอมาวาดผ้าปิดปากอยู่บนหน้าเข้าใจไหม
ย
อืม
คือว่า
ลืมเอามาแล้วสิ นี่ครูจะบอกอะไรให้นะ ที่ครูให้พวกเธอใส่ผ้าเพื่อปิดปากเนี่ยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าสมมติในกรณีที่พวกเธอเป็นอะไร <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเงี้ย เธอเนี่ยจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อโรคหาคนอื่น หรือถ้าคนอื่นเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้ไม่มาแพร่เชื้อโรคใส่เราไง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นนะโอม เดี๋ยวเธอเนี่ยนะ ไปหาครูฟ้าที่ห้องพยาบาลนะ แล้วก็ขอผ้าปิดปากครูเข้ามาอันนึงเข้าใจไหม
ครับผม
อ่าแล้วหน้าไม่ต้องลบนะ
อื ม
ไว้อย่างเงี้ยเอาไปโชว์แม่ตอนเย็นอ่า <laughs> นะ อืม
เป็นไรโอม
ฮัทใช่
เอ้
โอ้
ยโอ้ยโอมอ่ะ
อืม
โอมจามแล้วก็ไม่ปิดจมูกไอก็ไม่ปิดปากทำไม่ปิดอะไรเลยสักอย่างอ่ะ
อืม
โอ้ยขอโทษนะเราลืมอ่ะ
ลืมตลอดอะโอม เออ และเกมอาจจะลืมป่ะ ที่เขาให้โอมยืมไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วโอมยังไม่มาคืนเขาเลยเนี่ยจะลืมไหม
อ๋อ เกมอะเหรอ
อืม
โอ้ยคนอย่างโอมนะยืมเกมไปไม่เกินปีนึงอะเราเอามาคืนแน่นอน
โอ้
ปีหนึ่ง
รวดเร็ว
ดีแล้ว เราจะได้คืนน้องเราสักที
นี่เกมสุดหรูหราของเธออะเอาไปเลยไป
อืม
ฮัทเฮ้ย
เอ้ยโอมอะ
โอมไม่นะ
โอมจามใส่เกมของเขาอย่างเงี้ยแล้วใครจะกล้าเอาไปฮะ
โอ้ย
เพื่อนๆคะโอมไอใส่เกมของเราแบบนี้เราควรจะรับคืนมาไหมคะหรือถ้าเรารับคืนมาเราควรทำยังไงกับเกมอันนี้คะ
เพื่อนๆครับโอมสังหรณ์ใจว่าโอมมีเชื้อไข้หวัดอยู่ในตัวแน่นอน แล้วโอม จะปฏิบัติตนยังไงดีครับโอ้โหไม่นะสองพันเก้าไม่ เมื่อไหร่จะสองพันสิบอ่ะ
เอ้ย
ตามกันใหญ่เลยเพื่อนในละครเป็นไงคะดูแล้วเด็กๆสงสารใครมากที่สุดในละครเลย โอ
โอม
สงสารโอมเหรอเพราะอะไรถึงสงสารโอมคะเบน
อ๋อเขาไม่มีผ้าปิดปากปิดจมูกแล้วเขาไปวาดรูปแล้วเขาก็โดนดึงมาก็เจ็บ
เด็กๆคิดว่ามีช่วงไหนในละครบ้างคะที่เรารู้สึกว่าเราควรจะป้องกันตัวเองจากการเป็นหวัดบ้าง
ตอนที่ดึงหน้าค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามืออาจจะสกปรกก็ได้
อืม
แล้วไปดึงหน้าอาจจะว่าสมมติโอมจับหน้าตัวเองอย่างนี้แล้วก็มาขยี้ตาแบบนี้อาจทำให้ติดเชื้อได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ทันแล้วเขามาจับแก้มเราแล้วอย่างเงี้ยคะเราจะทำยังไง
เราก็บอกเขาว่า อย่าเพิ่งมาจับนะเราเป็นไข้
อ๋อก็บอกเขาไปเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี้ย thank you กับโอมเขาทิ้งคำถามมาให้เราช่วยกันคิดจะช่วยเขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสีส้มค่ะพี่ฟ้าถามว่า thank you ควรจะรับเกมมาจากโอมหรือไม่แล้วถ้าสมมติว่ารับคืนมาแล้วเนี่ย thank you ควรจะทำยังไงกับเกมอันนั้นเดี๋ยวข้อนี้พี่ฟ้าจะให้ thank you ออกไปช่วยคิดด้วยนะคะกลุ่มที่สองกลุ่มสีน้ำเงินค่ะพี่ฟ้าถามว่าถ้าสมมติว่าเราสงสัยว่าเรากำลังติดเชื้อไข้หวัดเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ข้อนี้คนที่เป็นหวัดจะไปช่วยคิดด้วยนั่นก็คือโอมนั่นเองนะคะ คิดคำตอบออกแล้วก็เขียนลงไปในกระดานเลย เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้ออกไปคิดกันข้างนอกสตูดิโอเลยเนาะเชิญค่ะ เรื่องสุขภาพเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนและก็ทุกวัยเลยนะคะ การดูแลใส่ใจสุขภาพก็เป็นเรื่องที่เราไม่ควรละเลยเช่นกันค่ะ ตอนนี้พี่ฟ้าว่าเราไปคุยกับคุณหมอชาญชัยกันดีกว่าว่า เด็กๆ มีความรู้เอาใจใส่ดูแลสุขภาพของตัวเองมากน้อยแค่ไหน และพฤติกรรมแบบไหนที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ ค่ะ
เด็กๆก็คือเด็กๆบางทีเนี่ยบางทีเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะได้รับเชื้อ มาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับความจริงแล้วคนที่ต้องคอยดูแลเขาที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้เรียนรู้ได้ดูตัวอย่างที่ดีๆได้เห็นว่าเอ๊ะการใส่แมสเนี่ยการใส่หน้ากากเนี่ยมันจะป้องกันได้การล้างมือเป็นประจำเนี่ยช่วยป้องกันได้การติดโรคที่เราพบบ่อยๆเนี่ยนะฮะมันมีอยู่ด้วยกันประมาณสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคือการติดต่อทางเดินหายใจหรือแน่ๆเลยที่เรารู้จักก็คือไข้หวัด สองพันเก้า ประเด็นที่สองคือการติดโรคในแง่ของทางเดินอาหารพวกนี้เด็กเด็กก็จะมาด้วยอาการท้องเสียประเด็นที่สามอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเด็กเท่าไหร่ก็คือพวกการติดต่อทางเพศสัมพันธ์อันนั้นคือพวกโรคเอดส์ใช่ไหมครับการติดต่อทางทางเดินหายใจมันติดต่อได้ง่ายที่สุดสังเกตไหมครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเกิดจากการไอการจามใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เรามีอาการไออาการจามมันก็จะลามไปติดคนอื่นได้การป้องกันที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใส่หน้ากากป้องกันแล้วก็การล้างมือ
Thank you คนละเออ
รับของ
รับเกม
รับเกมกลับมาไหมแล้วควรทำยังไง
ยังไงกับเกมนั้น
ควรรับไหมอ่ะ
ควร
ควร
เพราะว่าเกมมันแพง
มีราคาสูง
เราไม่ได้ซื้อเองถ้าเราซื้อเองก็ว่าไปอย่าง
เอามาเช็ดแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดก็ได้
เสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือให้เรียบร้อยร้องเพลงช้างหนึ่งรอบ
สงสัยว่าเราติดเชื้อ เราจะปฏิบัติตนอย่างไร
ก็ต้องล้างมือบ่อยๆแล้วก็ ซื้อหน้ากากอนามัยมาปิด
พกเจลล้างมือให้สะอาด
ความสะอาดภาชนะที่เราใช้
เวลาจะกินอะไรให้ล้างมือก่อน
ถ้าเราไม่สบายเราก็นอนพักอยู่บ้านกินยา
กินอาหารที่มีประโยชน์
กินอาหารที่สุกร้อนๆใช้ช้อนกลางในการตัก
ว่าเวลาใครยืมไปแบบเนี้ยก็บอกให้เขาล้างมือก่อนเล่นด้วยเผื่อแบบว่ามันติดเชื้อโรค
อ๋อรับคืนมาจากใครก็ให้เช็ดก่อนเล่นหรือจะเล่นต่อก็เช็ดแล้วล้างมือแล้วค่อยเล่น
ต้องให้ใครยืมไปยืมมาเยอะ
ๆล้างมือให้สม่ำเสมอ
ก่อน
ก่อนที่จะก่อนที่จะหยิบของอะไร
แล้วพอกินเสร็จแล้วก็ต้องล้างมือด้วย พกหน้ากากอนามัยมาทุกวันที่โรงเรียน แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้ามาเวลาจามก็ผ้าเช็ดหน้า
ต้องทำความสะอาด ที่ แล้วก็ชำระร่างกายก่อนที่จะไปโรงเรียน
ห้ามเอามือไปแคะที่ตาหรือว่าแคะจมูก
ไอ้ที่จมูก
หรือว่ากัดฟันเพราะมันจะสามารถ
แพร่เชื้อโรคเข้าไปในปากร่างกาย
เชื้อโรคเข้าไป
เพราะบางคนเราไม่รู้ว่าเขาสบายดีหรือเปล่าเงี้ยอยู่ดีๆมาหยิบไปเล่นแล้วเขาก็
หรือไม่เราไม่ได้บอกว่า
เราก็ยังไม่ได้บอก เราต้องล้างมือก่อนนะ
เอ่อต้องทำยังไงให้บ้างต้องล้างมือแล้วก็เช็ดก่อนแล้วพอหลังเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเช็ดอีก
หรือว่าเออหลังเสร็จ เช็ดแล้วก็ล้างมือ
ก็เวลาเล่นอย่างเงี้ยแล้วเวลาจะจามอะก็ไม่ต้องเอามือปิดปากเพราะเดี๋ยวมือปิดปากก็ไปจับเกม
คนอื่นจะได้ไม่ติด
เอ่อสิ่งที่ถูกต้องอะนะครับเวลาสมมุติว่าเราเราเราไอออกมาแล้วก็สิ่งที่เราควรปฏิบัติในกรณีถ้ามีหน้ากากเนี่ยเราก็ใช้หน้ากากปิดก็คงไม่ต้องทำอะไรแต่ในกรณีที่เราไม่มีแมสหรือมีหน้ากากปิดเนี่ยนะครับก็คือใช้มือเนี่ยนะครับปิดอันนี้ที่สำคัญที่สุดเลยก็ต้องรีบไปล้างมือทำความสะอาดสำหรับวิธีการที่เราไปปิดแล้วก็ไอใส่เสื้อเนี่ยนะครับข้างๆเนี่ยบางทีมันก็เชื้อโรคติดอยู่กับตัวเสื้อใช่ไหมครับมันก็อาจจะลามไปที่คนอื่นต่อได้อีก
ถ้ารู้เป็นหวัดควรหาหมอเขาจะได้ป้องกันตัวเองจะได้ไม่เป็นไข้หวัด
ถ้าคนเขาเป็นหวัดเขาก็อยู่แต่บ้านเขาก็กินยาอยู่บ้าน
อยู่ในที่ที่มีคน น้อยๆ ถ้าอยู่ในคนเยอะๆอาจจะติดเชื้อโรคได้
ต้องยอมรับนะครับว่าน้องๆเนี่ยเก่งกันมากแล้วก็ตอบกันได้แบบว่าจนบางทีผมไม่คิดว่าผมต้องเสริมอะไรเลยอันนี้จุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำให้พวกเราเข้าใจกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่สาธารณะเนี่ยก็มีส่วนสำคัญต่อการแพร่กระจายเชื้อนะครับเพราะว่าที่ที่มันมีความแออัดมากๆนะครับเช่นในโรงหนังเพราะโรงหนังเนี่ยนั่งกันใกล้ๆกันหมดเลยนะครับใครไอนิดหนึ่งก็แบบลามติดหรือว่าในคอนเสิร์ตบางทีต้องร้องตามตะโกนเสียงก็น้ำลายออกไปกระเด็นโดนกันแล้วถ้าหลุดออกมาแล้วทำยังไงก็ผมคงต้องแนะนำว่าล้างมือในกรณีถ้าไปสัมผัสนะฮะแต่ถ้าเกิดมุดสัมผัสเข้าไปในทางทางการหายใจก็คือป้องป้องกันนะป้องกันก็คือการสวมหน้ากาก
กลับมาแล้ว
เอาล่ะครับใช่แล้วตอนนี้นะครับหลังจากน้องๆได้คำถามไปทั้งสองกลุ่มตอนนี้กลับมาพร้อมคำตอบบนกระดานเพียบเลยครับพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ ดูท่าทางว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยคำตอบจะใช้ได้เลยนะคะ
อ่า
เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ กลุ่มสีส้มได้คำถามว่าเราควรจะรับเกมคืนมาจากโอมไหม
ครับ
แล้วก็ถ้ารับมาแล้วควรจะทำอย่างไรคะเด็ก
ควรค่ะ เพราะว่าเกมมันเป็นของมีค่า แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นดินสออย่างเงี้ยก็ควรให้อมไปเลยค่ะ
ๆค่ะ
ข้อแรกก็คือนำเกมมาเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาด
แชทอ่า
แล้วก็ ข้อสองนะคะล้างมือให้สะอาดก่อนเล่นแล้วก็หลังเล่นค่ะไม่ว่า
อ่า
อืม
จะเป็นเพื่อนๆหรือเป็นใครที่ขอยืมเราไปค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
บางทีเราเช็ดแอลกอฮอล์แล้วแต่มันก็ยังไม่สะอาดอยู่เพราะ
อืม
อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
ค่ะอ่
แล้ว
า
า
ก็
ก็คือให้ล้างก่อนและหลังนะเพื่อความชัวร์อีกหนึ่งหนึ่งรอบอ่า
ใช่ทุกคนที่จะมาเล่นเกมเลย
ข้อห้าอย่าให้คนยืมเกมมากๆบ่อยๆค่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวมันจะพังค่ะ
อาจ
<laughs> ไม่ใช่
อาจจะดูแลแล้วไม่ทั่วถึง
อ่าข้อต่อไปครับ
อ่ะข้อต่อไปค่ะ
ก่อนจะให้ใครยืมควรบอกวิธีปฏิบัติก่อน
ก็คือเหมือนแบบตั้งกฎไว้เลยค่ะเพราะว่า ช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
แบบบางคนเราไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ป้องกันไว้ดีกว่า
ข้อต่อไปนะครับ ถ้าไม่จำเป็นคนไม่ให้ยืมนะครับ และถ้า ให้ยืมไปเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อน ถ้าให้ดีเราควรใส่หน้ากากอนามัยด้วย เพราะว่าถ้าเราไอจามมันจะได้ไม่หลุดออกไปติดที่เกม
อืมอ่าข้อต่อ่ไปสุดท้ายแล้ว
อืมใช
เราไม่ควรยืมหรือเล่นนานๆติดต่อกันนะครับ เพราะว่าเหงื่อมันจะออกที่มือ
ค่ะ
แล้วจะทำให้เชื้อโรคติด ติดที่ปุ่มเกม
ติดอยู่ที่เกมอะค่ะ
อื
ด้วย แล้ว
เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ
ม
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มสีส้มด้วยค่ะ
อ่า คราวนี้ไปดูสีน้ำเงินบ้างครับเขาได้รับคำถามว่าถ้าเราสงสัยว่าเรานะครับมีเชื้อไข้หวัดอยู่ในตัวแล้วเราควรจะทำตัวยังไง
ค่ะ
ข้อหนึ่งสวมหน้ากากอนามัยเพื่อจะได้ไม่รับเชื้อกับผู้อื่น และจะได้ไม่แพร่เชื้อกับคนอื่นด้วย
อืม อ่าการไว้สองทาง
ค่ะ
พกเจลล้างมือตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ออกกำลังกายเพิ่มภูมิต้านทาน
ออกกำลังกาย
ค่ะ ออกกำลังกายไว้ก่อน
โรค
ค่ะ ต่อไปค่ะ
อืม
ทำความสะอาดร่างกายสม่ำเสมอ
ก็คืออาบน้ำ
อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นไข้หวัดเราควรกินยา
ควรกินยา
ป้องกันไว้ก่อน
ข้อสิบ
เมื่อเราจับสิ่งของมาเราไม่ควรขยี้ตาครับ
อืมเพราะอะไร
อืม
จับสิ่งของสกปรกครับ
เอ่ย สิ่งของสกปรกแล้วก็เชื้อโรคจะเข้าทางตาได้นะอ่าข้อต่อไปครับ
ใช่
นำผ้าเช็ดหน้ามาโรงเรียนทุกวันเพื่อเราจามหรือไอ
เพื่อเรา
เราไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่น
อ่าข้อต่อไปเลย
ข้อสุดท้าย
ใช้ช้อนกลางในการตักอาหารค่ะ
สิบห้า
ใช้ช้อนกลางอ่านะครับอันนี้ก็เป็นวิธีทั้งหมดที่น้องๆเขาคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มจะมีเชื้อไข้หวัดแล้วเนี่ย
อ๋อ ใช้ช้อนกลาง ใช่ ค่ะ
เราจะปฏิบัติตนแบบนี้นะครับอ่าขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสีน้ำเงินหน่อยครับ โอ้โหสิบห้าข้อ
อืม ดูว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ย
เยอะเลย
ทั้งสองกลุ่มเลยก็รู้จักวิธีป้องกันแล้วก็แนวทางไปบ้างแล้วนะคะ
อืม ครับ ใช่
แต่พี่ฟ้าว่าไม่รู้ว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคำตอบของน้องๆทั้งสองกลุ่มไปถามคุณหมอกันค่ะ
ใช่แล้ว ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าถ้าเรารู้ตัวเราติดหวัด ประเด็นแรกก็คืออยากจะบอกว่าเราต้องดูแลสุขภาพเรา คราวนี้การดูแลสุขภาพที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ก็คือไม่ควรจะแพร่เชื้อไปที่คนอื่น ถ้าผมแนะนำจริงๆเลยก็คือว่าไม่อยากจะให้ไปในที่ที่ชุมชนแออัด หรือว่าในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่ดี มันก็จะมีการแพร่เชื้อเนี่ยไปที่คนอื่นได้อันนี้คือสำคัญที่สุด
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ หนึ่งก็คือว่าดูซิว่าตัวเองเนี่ยมีอาการหรือเปล่า อาการที่จะบอกว่าตัวเองน่าจะเป็นการติดเชื้อเนี่ยสำคัญนะฮะ การที่มีไข้สูงนะครับ แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะฮะในร่างกาย ซึ่งอาการเหล่านี้โดยเฉพาะช่วงนี้มันอันตรายมากกับการเป็นไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็แพทย์อาจจะให้ยารักษา ได้เหมาะสม แล้วก็ทันเวลาพอดี
โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
นั่นเป็นคำแนะนำที่น้องๆควรจะปฏิบัติตาม แล้วก็คุณหมอยังแนะนำเคล็ดลับการดูแลสุขภาพเล็กๆน้อยๆให้เราฟังอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ที่เหลือเนี่ยสิคะน้องๆ น้องโอมกับน้องแตงกิ้วเนี่ยค่ะ เขาจะติดหวัดกันหรือเปล่าคะพี่ปั๊ม
อ่าถ้าใครอยากรู้นะครับว่าตอนจบของละครเป็นไงทุกคนจะปลอดภัยดีหรือไม่
ใช่
ก็ต้องไปติดตามละครตอนจบไปที่โรงละคร Kiddy กันเลย ถ้าอย่างนั้นเราต้องล้างเมื่อรู้สึกว่าสกปรกเอาเลยล้างได้ หยิบสบู่มาแล้วก็ถู
อ๋อ
เออเออล้าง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 แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
อ๋อ โอ้โห ล้าง
วู้อ้าวละเสร็จเรียบร้อยแล้ว thank you ครูเนี่ยนะเอาน้ำเนี่ยนะล้างเกมให้เธอจนสะอาดหมดแล้วลงไปถึงทุกอนูซอกที่มันมีรูอยู่เนี่ยรับรองเกมเธอปราศจากเชื้อโรคแต่ครูว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึงอะครูเปิดเมื่อกี้มันไม่ติดเลยอะ thank you อะ
โอ้ปามมา
คืน หืม
มันเปิดไม่ติดแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
ก็มันคือเกมแล้วห้ามโดนน้ำ
อ๋อ เกมห้ามโดนน้ำตายแล้วแย่เลยนี่
อุปามา
thank you ครูล้อเธอเล่นนะแหมครูรู้ว่ามันโดนน้ำไม่ได้ครูเลยเอาแอลกอฮอล์ราดให้แล้วนะ
โอ้ ลาลาหมดเลย
เออหมดขวดเลยแต่เราครูทำความสะอาดให้เธอแล้วอ่ะเอาไปตอนนี้สะอาดแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ไม่ให้ยืมเลยนะโอม
โอ้ยเราอะนะ ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเราเนี่ยเอาผ้าปิดปากมา
อืม
มันคงไม่วุ่นวายขนาดนี้หรอก
ใช่แล้วล่ะโอมแล้วโอมคิดดูนะรู้ไหมว่าเชื้อโรคสมัยนี้น่ากลัวมากแล้วมันก็กระจายอยู่เหมือนดาว
ใช่
อื
กระจายเนี่ยอยู่ตามอากาศทั่วไปเลยนะแล้วลองคิดดูสินี่มือเธอนี่จับกางเกงอยู่หรือจับเกมอยู่ถ้าสมมุติว่ามัน
ม เฮ้ย
เฮ้ย
จับอะไรที่มีเชื้อโรคเนี่ยนะ
เฮ้ยมัน
แล้วเธอลองคิดดูเธอเอามือไปขยี้ตาฟึดฟึดหรือแคะขี้หูเวลาคัด หรือว่านี่เลยจมูกของเราแคะปึ๊ดปึ๊ดหรือว่าแคะขี้ฟันเชื้อโรคเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปสู่ร่างกายของเธอแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยไม่สบายได้เพราะฉะนั้นครูอยากจะแนะนำเธออย่างหนึ่งว่าถ้าเธอรู้สึกว่ามือสกปรกหรือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เธอรู้สึกว่าสกปรกแล้วเนี่ยควรจะมันที่จะ
ล้าง
ล้างมือ
ล้างมือ
มือ
บ่อยๆอ่าถูกต้องเข้าใจไหม
บ่อยๆ ครับครับ
เข้าใจค่ะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วเราก็จะต้อง
ล้างมือ
ล้างมือดีมากเพราะว่าถ้าเราล้างมือแล้วนะเชื้อโรคก็จะไม่สามารถเข้าร่างกายเราแล้วก็ทำให้เราไม่ต้อง ฮะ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 
ฮัทเช
ใจ ฮะใจฮะใจอยากรู้จังเลย
เช ยังรู้จัก
เฮ้ยโล่งอกนะครับสุดท้ายก็จบลงอย่างมีความสุขและทุกคนก็ปลอดภัยครับอ่า
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าใช่ว่าสถานการณ์แบบนี้จะผ่านพ้นไปได้ง่ายๆแบบนี้เสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ควรจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอเพื่อที่จะได้เป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลยในการไม่ให้โรคภัยต่างๆมาทำร้ายเราได้ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วล่ะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเอาล่ะแล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการ
ใช่ ค่ะ
Kiddy Kiddy ก็กำลังจะหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆอาสาสมัคร Kiddy Kiddy ทุกคนเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทางบ้านด้วยครับที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะจากนี้และต่อไปนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย